หลายคนที่เห็นหัวข้อคลิปแล้วก็คงจะงงว่าไอ้รักเนี่ยมันเกี่ยวกับความมั่งคั่งยังไง เคยมีคำพูดไว้เมื่อในอดีต ว่ากฎแห่งการดึงดูดนั้นก็คือกฎแห่งความรัก เมื่อเราส่งความรู้สึกนี้ออกไป กฎแห่งการดึงดูดก็จะตอบสนองกลับมาด้วยพลังที่มีอานุภาพมาก มันเข้าใจได้ไม่ยาก ถ้าหากว่าเรานั้นอยากที่จะได้สิ่งไหน หรือว่าต้องการอะไร มันก็จะเริ่มต้นจากความชอบและความรักนี่แหละ ยกตัวอย่างเช่น หากว่าคุณนั้นอยากได้คนรักที่รักตน ก็จงให้ความรักความจริงใจของเรานั้นออกไปก่อน และมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองสิ่งนั้น ทั้งให้และรับอย่างเท่าเทียมกัน และถ้าหากว่าเรานั้นอยากได้ความร่ำรวย เราก็จำเป็นที่จะต้องรักความร่ำรวยก่อน รักความรู้สึกนั้นก่อน รู้สึกถึงมันให้ได้ว่าเรานั้นรักมันยังไง มีความสุขขนาดไหนขณะที่เรานั้นส่งความรู้สึกนั้นออกไป จงจำไว้ว่าความรักและความปรารถนาดี เป็นคลื่นพลังที่สูง ถ้าหากว่าเรานั้นใช้ชีวิตอยู่ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกรัก อะไรก็ตามที่เรารักมักจะถูกตอบสนองและส่งกลับมาเสมอ ฉะนั้นเราควรที่จะฝึกความรู้สึกรักให้มากกว่าความรู้สึกโกรธเกลียด และความขุ่นเคือง เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันมีแต่จะดึงเราให้จมลง ตีน่า สวัสดีค่ะ